ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ นี่ก็เดินทางมาถึงชัยภูมินะครับ บ้านลูกค้าหนองบัวแดง ทดสอบใส่เครื่อง อย่าสั่น อย่าสั่นช่าง โอ้ บรรยากาศดีกับแถวบ้านผมอีก เขา ขึ้นเขาลงเขาอีก วางเครื่องครับ วางเครื่อง
เครื่องตั้งแต่โดนแล้วนะ นั่นน่ะ
โอ้ ยังดีอยู่ ยังไม่มีเยิ้มมีอะไรเลยนะเครื่อง ฮะ
ดะเลยไหม
ดะเลย ต้องดอกมอลีใจฉัน ดะมอลีเอง
ตู้ใหม่
ไอ้มอลเล่มันคนละรุ่นนี่ ไอ้ตัวสายพาน
ไอ้นี่มันเล็ก
อ๋อ ตัวเล็ก มันเข้าร่องสายพาน
หน้ามันเล็ก หน้า 3
อันนั้นหน้า 4 เนาะ ตัวใหญ่
ไม่วิ่งเนาะ ตัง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 
มันไม่แรง
เด็กมาก มันวิ่ง
มันวิ่ง มันไม่แรง มันวิ่งอยู่
ตั้งแต่วัยรุ่น
แต่ก็บอกว่า เอ๊ะ ทำไมใส่เครื่องไปรถมันอืดแท้ มันต้องนี่ขึ้นอยู่กับมอลเล่เราด้วยนะ ทดให้มันได้สูตรของมัน
เครื่องนี้มาแต่น้ำมันอะไรก็ได้ เกี่ยวไว้ก็อีแก่ไปซั่นละ
จักแรงนั่นน่ะ 103 120 บ่
เก้า
190
90
โอ้
ต่อแรง
RT ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็น ET เนาะ ET แหละรุ่นแรกอะ พวกก่อนๆ เนี่ยจะเป็น ET แต่พวกหลังมันจะเป็น RT แล้ว RT 104 RT 120
เต็มรถ
อันนี้ 115
111 เอ้ย 11 ครึ่ง ไม่ใช่นี่ 11 ครึ่ง
115
115
ก็ 115 ก็ 11 ครึ่งนั่นแหละ
11 ครึ่งวิยา
เออ เอา
เตะต้นที่จะแก่
เออ ตาถอย ตาถอย เอ้ย ปวดเอว อย่าไปยุ่งกับวุ่นวายกับเขา เออ
ดู ว่าไงได้ถึงนั้นก็
ให้ยกขึ้นอีกยกขึ้นอีกให้มันอยู่บนเนี่ย
เอาให้มัน
อ้าวโอเค
ไม่ครับ
อ้าว
นั่น
เดี๋ยวค่อยขยับเอาครับ ตรงนั้นแหละ
เอาขอให้บัดนี้ให้เขาเนี่ย
ได้อยู่ครับ เดี๋ยวจัดการ
ซอยเขาหลายบ่ดีเดี๋ยวสร้างเขาสิไล่เฮาหนี
อืม
เฮ็ดผู้เดียว <laughs> มักเฮ็ดผู้เดียว
บ้านปะเนี่ยบ้านปะเนี่ยเปิดปีนี้มันแน่มาดิ
ไม่ดูหน้าช่างไว้จะได้ไม่ผิดตัวนี่ วางเครื่องครับนี่ถ้าใครกลัวผิดตัวก็ดูจากช่องนี้ไว้ ไม่ผิดตัวแน่นอน
อีลีติ
อีหลี โอ้
ข้างถนนเอาข้างหนทางอ่ะ
ข้างทางไปแล้วลงไปเยี่ยวข้างทางเอาไฟฉายส่องยังหารองเท้าไม่เจออีกโอ้
หายไปจริงนึงแล้วบ่มีผู้สิเอาดอก
เขาก็เตะตื้มแล้ว
เออ
ไปพอสองจริงใครอยู่
จริงกับพอดี
สายตาเริ่มไปนะ
ไม่ผิดมันก็ไม่ถูก ใส่สายพานก่อนเด้อเดี๋ยวใส่ไม่ได้
ใส่สายพานแล้วค่อยขยับดูก่อนมันตรงมันตรงค่อยขัน
งัดน็อตในมันในครบก่อน
ถ้าทางนี้แหละดู
เออรถเขา คิดอีกเนี่ยรู้แล้วว่าแค่วันแหละ
ตาตอนไปดูออกไปกี่โมง
ตัวเมียน้ำ13หมุย มันคือแต่อ่ะน้องโทที่
ไปประมาณ
วิเมียนตัวผู้ปีเยอะ
3 โมงเช้านะ
2 โมง
ไปวัดมาแล้วเนาะ
2 โมงกว่าเนาะ
จนกลับไปวัดอีกบ่แล้วไปเฮ็ดบุญมื้อนั้นจนเรากลับมาแล้วเนาะได้ไล่ไปเนาะ
3 โมงกว่า
เพิ่นบ่ตั้งว่าเพิ่นสิไปเนาะ
ผู้น้อง
ผู้น้องเคยผู้พาไป
ผู้พาไปมันหลายพาไปเบิ่ง
ครับ
ผู้ล่ะ
เนาะ
หนองบัวลำพู
จังหวัดหนองบัวนะ
เออ
โอ้ หนองบัว หนองบัวมันแยกออกจากอุดรบ่หนองบัวจากอุบลบ่อุบลหรืออุดร
แยกจากอุดรละ
อุดรโอ้
มันว่าสิพายพุ่นละบาทที่นี่เอาไปมา ผู้ลูกซ้ายนี่ว่าเบิ่งในตัวนี้ไว้แล้วว่าท่าน
อ๋อ ตัวนี้เป็นคันซีใหญ่ด้วยนะเรื่องของเรื่อง
เลย
ครับเพราะถ้ามือหนึ่งแล้วมันจะแสนกับบาทอะตัวเนี้ย
ก็เลยเบิ่งคันนี้ไว้แล้วกัน
ครับ
ไปสนุกไปพี่สนุกทั้งหมดเขาว่าเบิ่งไว้นี่
<laughs> โอ้ไกลเหมือนกันนะเกือบ300 โลอ่ะ
แล้ว
ครับ
ដាក់ក្នុងទៅ
ពីក្នុង
ទេ ដាក់ក្រៅណា ខ្ញុំគាត់អើយ បាក់ខៀបគ្រឿងមួយក្នុងនោះទៀត
ขยับเยอะ ได้ไหม
បាន តែមកទឹកនេះសិន
នោះហើយ
ไม่เครียด
ฮะ แล้วเบิกกุญแจพ่อเลย
อ๋อ เปิดอย่างนั้นไฟก็เปิดไม่ติด ไดก็ไม่ชาร์จ
อ๋อ
เวลาดับก็ต้องปิด ลืมปิดเรา
มันเหมือนขับปิกอัพเลยครับ
คือปิกอัพนั่นแหละ
ให้ไดมันชาร์จได
เอาสิครับ ก็ไปบิดกุญแจก่อนกันลืม เพราะฉะนั้นไฟบ่ติดจักอันเลยเด้อ เขาต้องบิดกุญแจ ไฟติด เปิดไฟไดก็ติด ไฟเบรกไฟเลี้ยวติดปั๊บ คันบ่เปิดแล้ว เอ้า ไฟคือดับอยู่วะ
ติด นี่ครับ เจ้าของก็จะลองแล้วครับนี่ ท่านผู้ชมหลายครับ ท่านผู้ชมเยอะเลยครับ ลองขับอย่า เอ้ย เหยียบ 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 เหยียบบล็อกเด้อ อ้าว ขับไกลๆ เบิ้ง นี่ครับ มาถึงบ้านเจ้าของก็จะลองแล้วครับ วางเครื่องวางอะไรเสร็จแล้ว นี่ ขับง่าย พวงมาลัยพาวเวอร์นะ เฮ้ย เลย
หนึ่งบาท แล่นก่อนสิฮอด 100 กว่า 100 กว่าเนาะ ก่อนฮอดอุบลน่ะ มันย่านว่ายังอะ ทางหลวงนี่บอก
นี่ครับ ส่งมอบเรียบร้อยครับ หนองบัวแดงครับ เอาอยู่ โอ้